สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเราใน episode พิเศษครับ วันนี้ผมขออนุญาตพาคุณผู้ฟัง ปิดไฟแล้วจุดเทียน นั่งล้อมวงคุยกันเรื่องของความมืดครับ ถ้าพูดถึงสงครามโลกครั้งที่สองภาพจำของพวกเราส่วนใหญ่ มักจะเป็นท้องฟ้าสีคราม การไล่ล่ากันอย่างดุเดือดระหว่างเครื่องบินสปิตไฟร์กับเมสเซอร์ชมิตหรือจะเป็นภาพเครื่องบินซีโร่ของญี่ปุ่นโฉบลงมาโจมตีเรือรบ ภาพเหล่านั้นล้วนเกิดขึ้นภายใต้แสงอาทิตย์ครับ แต่ในความเป็นจริง สงครามมันไม่ได้หยุดพักเมื่อพระอาทิตย์ตกดิน และในความเป็นจริงอีกเช่นกัน เมื่อความมืดเข้าครอบงำ นั่นคือช่วงเวลาที่น่าหวาดกลัวที่สุดของมนุษย์ ย้อนกลับไปในช่วงปี 1940 ชาวลอนดอนต้องนอนผวาอยู่ใต้ดิน เพราะกองทัพอากาศเยอรมัน หรือลุฟวาเฟ่ได้เปลี่ยนยุทธวิธีจากการโจมตีกลางวัน มาเป็นการทิ้งระเบิดปูพรมในเวลากลางคืน ความมืดคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของเครื่องบินทิ้งระเบิด ในยุคที่ตามนุษย์ยังเป็นเครื่องมือหลักในการค้นหาข้าศึก การจะส่งเครื่องบินขับไล่ขึ้นไปสอยเครื่องบินสักลำในคืนเดือนมืด มันยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรครับ นักบินมองไม่เห็นอะไรเลย นอกจากความว่างเปล่า ดีไม่ดีอาจจะชนกันเองเสียก่อนที่จะได้เจอข้าศึก ในจุดวิกฤตนั้นเอง กองทัพอากาศอังกฤษและสหรัฐอเมริกาตระหนักได้ว่า เราจะปล่อยให้รัตติกาลเป็นของศัตรูต่อไปไม่ได้ เราต้องการนักล่าชนิดใหม่ ไม่ใช่แค่เอาเครื่องบินขับไล่ปกติมาติดไฟฉาย แต่ต้องเป็นเครื่องบินที่ถูกสร้างมาเพื่อมองเห็นในสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็น และนั่นคือจุดกำเนิดของเครื่องบินที่รูปร่างประหลาดที่สุด ใหญ่โตที่สุด และน่าเกรงขามที่สุดในยุคเครื่องยนต์ลูกสูบ วันนี้เราจะมาเปิดตำนานฉบับสมบูรณ์ของ Northrop P61 Black Widow หรือแมงมุมแม่ม่ายดำ ราชินีแห่งรัตติกาลครับ เรามาเริ่มกันที่บทที่ 1 กำเนิดปีศาจกันก่อนครับ โจทย์ที่กองทัพส่งมาให้วิศวกรในตอนนั้น ถือว่าท้าทายระดับโลกครับ พวกเขาต้องการเครื่องบินรบกลางคืน Night Fighter ที่มีคุณสมบัติหลักๆ คือ ต้องบินได้นาน 8 ชั่วโมง เพื่อลอยลำดักรอเหยื่อในความมืด และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องแบกสิ่งประดิษฐ์ลับสุดยอดที่มีชื่อว่าเรดาร์หรือเรดาร์ขึ้นไปบนฟ้าให้ได้ ในยุคนั้นบริษัทเครื่องบินส่วนใหญ่เสนอทางออกง่ายๆ คือ ก็เอาเครื่องบินทิ้งระเบิดที่มีอยู่แล้วมาดัดแปลงสิ อย่างเช่นเอาเครื่อง A20 Havoc มาติดเรดาร์ แต่ชายที่ชื่อแจ็คนอร์ทรอปผู้ก่อตั้งบริษัทนอร์ทรอปเขาคิดต่างครับ เขาบอกว่าถ้าคุณจะล่าปีศาจคุณต้องสร้างปีศาจขึ้นมา ไม่ใช่เอารถบรรทุกมาติดปืน แจ็คนอร์ทรอปจึงเริ่มร่างแบบโปรเจกต์นี้ขึ้นมาใหม่บนกระดาษเปล่า แนวคิดของเขาคือ มันต้องเป็นเครื่องบินขับไล่ขนาดยักษ์หรือ Heavy Fighter หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องสร้างให้มันใหญ่ขนาดนั้น คำตอบมี 3 ข้อครับ 1. เรดาร์ในยุค 1940 ไม่ใช่กล่องเล็กๆ เหมือนสมัยนี้ แต่มันคือตู้เหล็กหนักเกือบตัน 2. มันต้องแบกน้ำมันมหาศาลเพื่อบินลาดตระเวนทั้งคืน และ 3. มันต้องมีอาวุธหนักพอที่จะฉีกเครื่องบินทิ้งระเบิดให้เป็นชิ้นๆได้ในการยิงเพียงชุดเดียว ผลลัพธ์ที่ได้คือ P61 เครื่องบิน 2 เครื่องยนต์ 2 หาง ที่มีขนาดปีกกว้างถึง 20 เมตร ใหญ่พอๆกับเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดกลางอย่าง B-25 เลยครับ ตอนที่มันเผยโฉมออกมา ทหารหลายคนหัวเราะและตั้งคำถามว่า ตัวใหญ่เทอะทะขนาดนี้จะไปไล่กรวดใครทัน แต่หารู้ไม่ว่าภายใต้ร่างยักษ์นี้ซ่อนสมรรถนะทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเหลือเชื่อเอาไว้ ซึ่งนั่นพาเรามาสู่บทที่ 2 กายวิภาคของแมงมุมครับ ผมอยากพาคุณผู้ฟังผ่าตัดดูข้างในเครื่องบินลำนี้แบบเจาะลึก เพราะ P61 เป็นนวัตกรรมที่มากก่อนกาล เรื่องแรกที่ต้องพูดถึงคือปีกครับ ด้วยความที่เครื่องมันหนักมาก มันต้องการแรงยกมหาศาล เพื่อที่จะบินขึ้นและลงจอดในรันเวย์สั้นๆ ตอนกลางคืนได้ แจ็คนอร์ทรอปจึงต้องการพื้นที่ปีกทั้งหมด เพื่อติดตั้งแฟลปหรือแผ่นเพิ่มแรงยกขนาดใหญ่ตลอดแนวปีก อ้าว แล้วถ้าเอาพื้นที่ปีกไปทำแฟลปหมด แล้วจะเอาอะไรมาเลี้ยวล่ะครับ ปกติเครื่องบินต้องใช้เอเลรอนที่ชายปีกในการเลี้ยวใช่ไหมครับ แจ็คนอร์ทรอปจึงแก้ปัญหาด้วยการใส่เทคโนโลยีที่เรียกว่า spoileron เข้าไปครับ มันคือแผ่นเหล็กโค้งๆ เล็กๆ ที่ซ่อนอยู่บนหลังปีก เวลาจะเลี้ยวซ้าย แผ่นนี้จะกระดกขึ้นมาบนปีกซ้าย เพื่อทำลายแรงยกทำให้ปีกซ้ายตก เครื่องก็เอียงซ้าย นี่คือเทคโนโลยีที่ล้ำมากในยุคนั้นทำให้เครื่องบินยักษ์ลำนี้คล่องตัวอย่างไม่น่าเชื่อ นักบินทดสอบถึงกับบอกว่ามันบินสนุกเหมือนเครื่องบินขับไล่ลำเล็กๆ เลยทีเดียว เรื่องต่อมาคือห้องนักบินหรือที่เรียกว่าเรือนกระจก P61 มีลูกเรือ 3 คนครับ คนแรกคือนักบินนั่งหน้าสุด คนที่ 2 คือพลปืน gunner นั่งสูงขึ้นไปด้านหลังนักบิน และคนที่ 3 คือคนที่น่าสงสารที่สุดครับ นั่นคือเจ้าหน้าที่เรดาร์หรือ RO ทำไมถึงน่าสงสาร เพราะตำแหน่งที่นั่งของ RO นั้นแยกตัวออกไปอยู่ด้านหลังสุดของตัวเครื่องครับ ห่างไกลจากเพื่อนร่วมทีม นั่งอยู่ในโพรงกระจกด้านหลังคนเดียว ท่ามกลางความมืดมิดของท้องฟ้า และต้องจ้องหน้าจอเรดาร์สีเขียวๆตลอดเวลา ความรู้สึกโดดเดี่ยวในภารกิจกลางคืนของ RO เป็นเรื่องที่ถูกกล่าวขานกันมากครับ ทีนี้เรามาดูบทที่ 3 เขี้ยวเล็บและดวงตากันบ้าง สิ่งที่ทำให้ P61 เป็นราชินีรัตติกาลไม่ใช่แค่การบิน แต่คือการมองเห็นและสังหารครับ หัวใจสำคัญที่สุดคือเรดาร์รุ่น SCR 720 ที่ติดตั้งอยู่ที่จมูกสีดำขนาดใหญ่ การทำงานของมันต้องอาศัยทักษะของ RO อย่างสูงครับ เพราะหน้าจอเรดาร์สมัยนั้นไม่ได้โชว์ภาพเป็นไอคอนเครื่องบินสวยๆ แบบในหนัง แต่มันเป็นเส้นกราบยึกยือบนจอออสซิโลสโคป เจ้าหน้าที่ต้องตีความจุดแสงเหล่านั้น แล้วแจ้งนักบินผ่านวิทยุ เช่น เป้าหมาย ระยะห่าง 3 ไมล์ ทิศ 2 นาฬิกา สูงกว่าเรา 500 ฟุต ความแม่นยำของ SCR 720 ถือว่าสุดยอดในยุคนั้น มันสามารถจับเป้าหมายได้ แม้เป้าหมายจะบินเรี่ยยอดไม้หรือบินฝ่าพายุฝน ส่วนเรื่องอาวุธ นี่คือเครื่องจักรสังหารที่แท้จริงครับ P61 มีอาวุธหลัก 2 ชุด ชุดแรกคือป้อมปืนกลหนักขนาด.50 12.7 มม จำนวน 4 กระบอก ติดตั้งอยู่บนหลังคาห้องนักบิน ความล้ำหน้าคือมันคุมด้วยระบบไฟฟ้าผ่านรีโมทคอนโทรล พลปืนสามารถนั่งหมุนกล้องเล็ง แล้วป้อมปืนข้างบนจะหมุนตามมือเขาแบบเรียลไทม์ยิงได้รอบทิศ 360 องศา แต่ป้อมปืนนี้ล่ะครับ คือจุดด้อยแรกที่โผล่มา ในการทดสอบและการรบจริง ช่วงแรก ๆ พบว่าเวลาหมุนป้อมปืนไปด้านข้างแล้วยิงกราด กระแสลมที่เกิดจากตัวป้อมปืน มันหมุนวนรุนแรงมาก จนไปกระแทกแผ่นหางด้านหลังทำให้เครื่องสั่นสะท้านจนนักบินคุมเครื่องไม่อยู่ ปัญหานี้แก้ยากมาก จนในรุ่นแรก ๆ กองทัพตัดสินใจถอดป้อมปืนทิ้งไปเลยหลายร้อยลำ แล้วเอาแผ่นเหล็กปิดทับไว้ ยอมเสียอาวุธไปครึ่งหนึ่งเพื่อแลกกับการบินที่นุ่มนวล แต่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะ P61 ยังมีอาวุธชุดที่ 2 ที่ร้ายกาจกว่า นั่นคือปืนใหญ่อากาศขนาด 20 มม จำนวน 4 กระบอก ความพิเศษคือมันไม่ได้ติดที่ปีก แต่ติดตั้งอยู่ใต้ท้องเครื่องครับ Ventral การติดปืนไว้ใต้ท้องมีข้อดีมหาศาลครับ ความแม่นยำสูงมาก เพราะปืนอยู่แนวแกนกลางลำตัว ไม่ต้องตั้งระยะตัดกันของกระสุน เล็งตรงไหนโดนตรงนั้น ไม่แยงตา เวลายิงตอนกลางคืน แสงไฟจากปากกระบอกปืน Muzzle Flash จะอยู่ใต้เท้าของนักบิน ทำให้นักบินไม่ตาพร่า และยังคงมองเห็นเป้าหมายในความมืดได้ต่อเนื่อง เพียงแค่วินาทีเดียว ปืน 20 มม 4 กระบอกนี้ สามารถส่งกระสุนน้ำหนักรวมมหาศาล ไปฉีกปีกของเครื่องบินข้าศึก ให้ขาดออกจากลำตัวได้สบายๆ
มาถึงบทที่ 4 ยุทธวิธีการรบครับ หลายคนคงสงสัยว่ามีเครื่องบินเทพๆแบบนี้แล้ว เขาเอามันไปสู้ยังไงในความมืด ยุทธวิธีของ Night Fighter แตกต่างจาก Day Fighter อย่างสิ้นเชิงครับ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุด กระบวนการล่าเหยื่อของ P61 เรียกว่า GCI AI Coordination เริ่มจาก GCI Ground Control Interception คือสถานีเรดาร์ภาคพื้นดินขนาดใหญ่ จะกวาดหาข้าศึกในระยะไกลก่อน เมื่อเจอแล้วจะวิทยุบอกพิกัดคร่าวๆให้ P61 บินมุ่งหน้าไปหา เมื่อ P61 บินไปถึงระยะประมาณ 5-10 ไมล์ เจ้าหน้าที่เรดาร์ RO บนเครื่องจะเปิดเรดาร์ของตัวเองเพื่อ lock on เป้าหมาย เรียกว่าขั้นนี้ว่า AI Airborne Intercept ทีนี้พอเจอกันแล้ว นักบินจะไม่บินพุ่งเข้าหาตรงๆนะครับ แต่จะใช้ยุทธวิธีที่เรียกว่า stalking หรือการย่องเบา นักบินจะบังคับ P61 ให้บินเข้าหาทางด้านหลังและต่ำกว่าข้าศึก below and behind ทำไมต้องต่ำกว่า เพราะถ้าเรามองลงไปข้างล่าง พื้นดินหรือทะเลมันมืดสนิททำให้ข้าศึกมองไม่เห็นเรา แต่ถ้าเรามองย้อนขึ้นไปข้างบน เราจะเห็นเงาของเครื่องบินข้าศึก silhouette ตัดกับแสงดาวหรือแสงจันทร์ชัดเจน จากนั้นนักบินจะค่อยๆ ปรับความเร็วให้เท่าข้าศึก แล้วค่อยๆ ไต่ระดับขึ้นไปหาช้าๆ เหมือนนักล่าที่ย่องเข้าหาเหยื่อ และกฎเหล็กข้อสำคัญที่สุดคือ Visual ID ครับ ห้ามยิงเด็ดขาดจนกว่าจะใช้ตาเปล่ายืนยันได้ว่าเป็นข้าศึกจริง ๆ เพราะเรดาร์แยกแยะไม่ได้ว่าเป็นมิตรหรือศัตรู มีหลายครั้งที่เกือบจะยิงพวกเดียวกันเอง เมื่อยืนยันเป้าหมายแล้ว ระยะห่างอาจจะเหลือไม่ถึง 200 เมตร นักบินจะเปิดฉากยิง โดยเล็งไปที่เครื่องยนต์หรือโคนปีก แล้วต้องรีบหักเลี้ยวหลบเศษซากที่จะระเบิดออกมาใส่ทันที นี่คือความกดดันของการรบกลางคืนครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นในความเงียบ ความมืด และจบลงด้วยเสียงระเบิดในเสี้ยววินาที บทที่ 5 ประวัติศาสตร์และรุ่นต่างๆ P61 เข้าประจำการจริง ๆ ในปี 1944 ซึ่งเป็นช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วครับ เรามาไล่เรียงรุ่นต่างๆ ให้เห็นภาพชัดเจนครับ เริ่มจาก XP61 คือรุ่นต้นแบบ ต่อมาคือ P61A รุ่นผลิตจริงรุ่นแรก เป็นสีดำด้าน ส่วนใหญ่รุ่นนี้จะไม่มีป้อมปืนบนหลังคา เพราะปัญหาเรื่องสั่นที่ผมเล่าไป รุ่นที่ผลิตเยอะที่สุดคือ P61B รุ่นนี้มีการปรับปรุงครั้งใหญ่ จมูกยาวขึ้นอีกนิด เรดาร์เสถียรขึ้น และที่สำคัญคือนำป้อมปืนบนหลังคากลับมาติดตั้งใหม่ในล็อตหลังๆ เพราะวิศวกรแก้ปัญหาลมวนได้ นอกจากนี้ยังมีการติดกล้องส่องทางไกลกลางคืน Night Vision Binocular ให้กับนักบินด้วย รุ่นต่อมา P61C หรือฉายา Super Black Widow รุ่นนี้คือการอัปเกรดขั้นสุด เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ ใส่เทอร์โบชาร์เจอร์ บินได้เร็วกว่า 600 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตั้งใจจะเอาไปไล่กวดเครื่องบินเจ็ต แต่โชคร้ายครับ ผลิตเสร็จตอนสงครามจบพอดี เลยมีออกมาแค่ 41 ลำ และรุ่นสุดท้าย F-15 Reporter อย่าจำสลับกับ F-15 Eagle เครื่องบินเจ็ตในปัจจุบันนะครับ นี่คือ P61 ที่ถูกถอดอาวุธออกหมดจนเกลี้ยง ใส่กล้องถ่ายภาพความละเอียดสูงเข้าไปที่จมูกแทน กลายเป็นเครื่องบินสอดแนมที่บินได้ไกลมาก และถูกใช้งานต่อเนื่องไปจนถึงสงครามเกาหลี พูดถึงประวัติศาสตร์การรบ P61 มีเรื่องเล่าที่เป็นตำนานอยู่เรื่องหนึ่งครับ นั่นคือเรื่องการฆ่าครั้งสุดท้าย The Last Kill เป็นที่ถกเถียงกันว่า ใครเป็นคนยิงเครื่องบินลำสุดท้ายตกในสงครามโลกครั้งที่สอง
คำตอบอาจจะอยู่ที่ P61 ครับ ในคืนวันที่ 14 สิงหาคม 1945 ซึ่งเป็นคืนสุดท้ายก่อนที่ญี่ปุ่นจะประกาศยอมแพ้ เครื่อง P61B ที่มีชื่อว่า Lady in the Dark สังกัดฝูงบิน 548 ได้ไล่กวดเครื่องบินรบญี่ปุ่นรุ่นนาคาจิมะคิ 44 ในเหตุการณ์นั้น P61 ไม่ได้ยิงกระสุนสักนัดครับ แต่ใช้ความได้เปรียบของเรดาร์ไล่บี้ในความมืด จนนักบินญี่ปุ่นตกใจ พยายามบินหลบหนีในระยะประชิด จนเสียการทรงตัวและตกลงทะเลไปเอง นี่คือชัยชนะทางอากาศครั้งสุดท้ายที่ปิดฉากสงครามโลกอย่างสมบูรณ์ และเป็นเกียรติประวัติของเจ้าแมงกุมดำตัวนี้ เดินทางมาถึงบทสุดท้าย ชีวิตหลังสงคราม P61 ปลดประจำการจากกองทัพอากาศสหรัฐอย่างเป็นทางการในปี 1954 แต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมันอาจจะไม่ใช่การฆ่าคน แต่การช่วยชีวิตคน หลังจากจบสงครามโลก กองทัพไม่ต้องการ Night Fighter แบบใบพัดแล้ว เพราะยุคของเครื่องบินเจ็ตกำลังมา แต่ P61 มีสิ่งที่เครื่องเจ็ตไม่มี นั่นคือความถึกและความเสถียร มันจึงได้รับภารกิจใหม่ในโครงการทางวิทยาศาสตร์ ที่มีชื่อว่า The Thunderstorm Project 1946 ถึง 1949 นักวิทยาศาสตร์ในยุคนั้นต้องการรู้ว่าข้างในพายุฝนฟ้าคะนองมันอันตรายแค่ไหน โครงสร้างเครื่องบินจะทนได้ไหม ไม่มีเครื่องบินลำไหนกล้าบินเข้าไป ยกเว้น P61 นักบินผู้กล้าหาญขับ P61 บินเจาะเข้าไปในใจกลางพายุทอร์นาโด และพายุฝนฟ้าคะนอง เพื่อเก็บข้อมูลความแปรปรวนของอากาศ ข้อมูลที่ได้จาก P61 ในวันนั้น คือรากฐานของระบบความปลอดภัยในการบินพาณิชย์ การออกแบบเรดาร์อากาศ และมาตรฐานการบินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ครับ บทสรุป Northrop P61 Black Widow อาจจะมีอายุการใช้งานในสนามรบที่สั้นเพียงแค่ปีกว่าๆ มันอาจจะไม่ได้มียอดการยิงตกเป็นพันๆลำเหมือน P51 Mustang หรือ Spitfire แต่มันคือผู้บุกเบิกครับ มันพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์สามารถเอาชนะข้อจำกัดทางธรรมชาติของมนุษย์ได้ มันวางรากฐานยุทธวิธี All Weather Interceptor ให้กับเครื่องบินรุ่นหลังอย่าง FC Phantom หรือ F-15 Eagle และจากเครื่องบินรบที่ไล่ล่าปีศาจในสงคราม กลายมาเป็นเครื่องบินวิทยาศาสตร์ที่ไล่ล่าพายุเพื่อความปลอดภัยของมนุษย์ นี่คือตำนานของแมงกุ่มแม่ไม้ดำที่สมบูรณ์แบบที่ผมอยากนำมาเล่าให้ฟังใน1ชั่วโมงนี้ครับ หวังว่าคืนนี้ถ้าคุณมองขึ้นไปบนฟ้าที่มืดมิด คุณจะนึกถึงเงาสีดำขนาดใหญ่ และเสียงเครื่องยนต์คู่ R2 แผ่นร้อยศูนย์ที่คำรามต่ำๆผู้พิทักษ์ที่คอยเฝ้ามองเราในยามหลับไหล ขอบคุณคุณผู้ฟังที่อยู่ร่วมบินฝ่าความมืดกับเรามาจนจบรายการครับ ถ้าชอบเนื้อหาเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ